ลบเฟซอยู่
สำบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อคือเก่าเด้อนี่ จี่หนัง หนังอ้อยหนังอ้อย จี่หนัง เบิ่งเอานี่คนกินก็กินเนาะนี่
หนังอ้วยบ่ทันกินอยู่ครับ
อืมคนกินก็กินพี่น้อง นี่ อ่ะ ไปเอาติ๊บเขามาอย่างวะ
จีจี
เช็ด อ๋อ
มันจะเผาหลายโพดนายเผาแค่สองเส้นก็พอ
ออกเตละเส้นหนึ่ง ออกทันบ่ นี่ กินให้เบิ่งได้ไหม
ดีแล้วแล้ว
พูดแล้วนี่สองเส้นก็พูดดี
จีหนังจีหนัง คุณน่ะ ลุงเฮ็ดแล้วครับ เป่าอย่างเดียว เออ
เขาเรียกเผาหนัง
อืม ต้องเผาแบบนี้เนาะจังละเอียด
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้จี จีหนังและเบิ่งคลิปอันนี้ เอฟ ซี ตัวยงเด้อนี่ บ่าวคำซี บ้านพีนแล้วก็ เฟิกอากอย เอฟ ซี ตัวยงเด้อนี่พี่น้อง
อากา
โอ้ยบรรยากาศยามเช้า จีหนัง นี่จีแล้วแล้ว จีแล้วแล้วกินกับข้าว นั่งอามาแต่ฟังลาวเด้อ
ไม่
กลับบ้านไปมามังหัน
มันเป็นอันนั้นแผ่นอันนั้นไปปลายใหม่เฉย
กลับไปลิ้นบ้านมันกี้นี่ บอกเด้อ
โอ้เสีย
จี้นางเบิร์ดและจี้เกิบ
กินด้วยจี้หนัง
จี้หนังและจี้เกิบนี่ เราหยอกเราหยอก จี้เข่า
โอ้ย
จี้เข่าพาดอกคนบ่มีแขว จี้จังได
ใส่คาน
เบิ่งดำปื้ออยู่
เมื่อไหร่จะสุกหนัง
ออกกูเจอเงินเลย
มาอ่ะกินโชว์เนี่ย
นุ่ม
กินข้าวกับหยังวันนี้
เดี๋ยวมันขาด
อันนี้กินข้าวกับหยังกินข้าวกับ
นุ่มเกินเคี้ยวไม่
อย่าบอกเด้อ
เอาจี้หนังครับ แล้วเลยมันเลย
เอเคียวนางไปน้ำเคียวไปน้ำบ่เช็ดหูโตว่ากินอีหยัง อืม อาหารเช้า อืม
หืม
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีๆเนาะ ยังบ่เต็มกินอย่างเดียวพุ่น ทุบได้ไหม ตึ
มาเขา
จี้หยังจี้ข้าว นี่ ไม่ย่างนี่ ย่างเลยนี่เอาเยอะอีก
ว่า
อืม
ไอ้ดอน
อืม อ่าตรงใหม่กว่านี้มันปะ นี่ตัวน้อยนี่ใหม่แล้วเนี่ยนี่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ กับแกมนะพี่น้องเนาะ
อ้าวยาว
แกมหยังล่ะ
เอาไป
บ่กินอ่ะ คุณน่ะโอ้ จีนางแล้วกินกับข้าวกินข้าวแล้วก็เฮ็ดงาน แจ๋วพี่น้อง
หอนมานี่หอน
นี่จี้ข้าว
เอามา
จับจังได๋
ขี่ไข่
ไปติล่ะอืม
นั่งถ่ายโดนๆนึกว่าโอ้ยแทนที่จะไปตีใครมามันเดียว
ตีไว้เด้อ กรอบไอ้นี่ อืม
โอ้อันนี้แข็งเดียว
อันนี้แหละกรอบดีแล้วเนี่ย อืมพี่ พี่น้อง
โอ้
โอ้
โดน
ตก
อ๋อมันขาด
มันดีนตัว ทุกคน บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย
ค้างไฟไว้
ขางไฟไว้มันอุ่นบ่ มันอ่อนบ่
เดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวมันแข็งเอาจำ
เอามาหน่อยเพิ่นเนาะหนังเค็มเนาะ อ๋อ อาจจะ
หนังซื้อแต่หนังเข้มมันสิหลอดบ่ต้องไปซื้อมันหรอก
แมนที่รอด ที่รอดนิดเดียวเอง สามสี่เซนนึง ยี่สิบบาท
เส้นละยี่สิบบาท
อันนี้ก็ยี่สิบบาทเนาะ ยี่สิบบาทเจ้าไปเก็บหรือเปล่าจะตากไว้ทันปะ
ไว้แต่จี้กินปลากิน
อยู่เอาไปใส่
ห้อยมันละ
อืม
อดจะกินคือ
อืม ทางนี้ก็จี้เข่าพี่น้องนี่ จี้เข่าแล้วก็ตีไข่ใส่เนาะอืม บันนี้กะ โอ้ ทุกคนเลย มาเด้อขันอยากกะ จี้หนัง นี่ หนังเค็มนะพี่น้อง กินกับเขาสุดยอดเลย แต่ว่าจริงๆต้องแกงกับ ขี้เหล็กบ่ ต้องแกงขี้เหล็กออมขี้เหล็กเนาะ ยังแซ่บ อ้อยอยากกินข้าวจี <laughs> ทางพี่กินเอากินเอา
เบิดแล้วเขา
เอาดิเอาไปอันนี้ เอาอีกตอนหนึ่งนะหักเอาโลด ข้าวจนเบิดตีบ
เออจังสด
แล้วป้าตัวแปะเลย เขาจะหมดตีบว่ะ โอ้ยเบากำสีมากกรุงเทพไปบ่ไปหาบ่ จับไหน
เดี๋ยวไปเทศ
วิธี
เสียดายใครดิ
ลาดเลย
เท่าใด เอาเทใส่ไปตองหมกที่ละเตอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คน
โอ้ หาไปตอกมกเอา มกกับอันนี้เตล่ะใส่กับ ไข่น้ำไข่กับนางนะไหม อืม ทางจี้เขา
โอ้เลย
ทาง จี้เขาจี้นั่ง
โอ้
เก๋
เอามาลาด
เรื่องวิธีเฮ็ด เอาเอาบ่วงเอาช้อนมาใส่
ลาดก็ลาดลิ้นเห็นนิ่มๆนี่หรอกเว้ยลิ้นโจกโจกมันก็เบิดตัวมันบ่ทันทัวอยู่
อืม
เออบ่ทันทัวเดี๋ยวยังเทที่ลาดใหม่ก็ได้
บ้าพอแล้ว
เอาลาดเขาในมันน้ำ หูเออ มีแต่ไข่บาด
นี่แหละของชอบ
ใส่น้ำวะ
ของชอบ
เจียวมาใส่หาสิแตกหยังอย่าเอาใส่
เอากระมก
ได้อีก
เออ
มกใส่หนังไง
ไปแล้ว คนเป็น คนเป็น
จีหนังจีขาวโห
บ่ได้เลย
อืม อันนี้มกยังนี่ตื้อไม่ต้องมกไข่ ไข่ไก่
ไข่
ไข่เป็ด
เล็กอันนั้น
ถึงได้หนึ่งคำไว้ตัวนั้นอยู่
เล็กไหนนี่นักก็ลูกอีกลูกยอก
เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย
ยอกแปะ
พันมกไข่มกหยังเนาะอืม ไป
พกไข่
แล้วไปน่ะ ฝุ่น
แล้วแล้วก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหยัง
แล้วก็เบิ่งบ่เบิ่งกับกดหนี
บ่
อย่าลืมข้ามโฆษณาด้วยครับ บอกให้ข้ามเนี่ยนี่
บ่บ่มีครับ
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
อันนี้ อันนี้น้องใหม่เด้อนี่เด้อบ่แม่น น้องเก่าก็หากันทำ
อย่าลืมข้ามโฆษณาด้วยครับ
คลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับ นี่ที่ก็บอกแน่แหละอันนี้ อู้ อ่ะบอกบอกทุกคนเนาะ
ตั้งมุกโหลด
สั่งเนี่ยมันอยู่บ่ใหม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใส่
ซับสไครบ์ ให้พี่น้องให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะ
ขา
อืม
โอ้ไฟใหม่เลย
หืม
นั่งเราลุง
แล้วแต่ว่าทางในพอดีเป็นน้ำ
นี่
โอ้ครับเอาเมียลง YouTube อีกแล้ว
นี่
เด็กน้อยคนนะเด็กเด็กน้อยอยากเขาจี้ ว่า เด็กน้อยอยากเขา
แต่ข้างในมันยังบ่สุก
อันนี้นางควายนี่ตากแดดไว้พี่น้องเอ้ย ตากแดดยังบ่แห้ง นี่ ต้องกันไว้ก่อน ตากแดดสามสี่มื้อเลยพี่น้องเอ้ย ไปจีเนาะพี่น้องเนาะไปจีเอา จี อันนี้ตากแดดพี่น้องยังบ่แห้งปานใด ตากมันแห้งคักกว่านี้นะ ได้โอ้โหไปจีแป๊บเดียวได้กินแล้วพี่น้อง
นี่ข้างไฟไว้เถอะ กินบ่ได้เด้ แข็งเป๊ก ต้องไปต้มเนาะ จี้แล้วบ่ต้ม
เออ ต้มแล้วมีเมนูโลดได้ใส่ขี้เหล็กโลดได้
เออ
มันบ่แม่นว่าสิมาหยำคือเก่าบ่แซ่บ
พ่อพ่อใส่ไข่
หยาน้ำ
จี้ยังบ่ไหม้เด้ตื่นนี่เอาอีกบ่
เดี๋ยวแปลแล้ววันจี
เนาะ
ต้องใหม่แล้วคุณ
ไข่ ไข่ไหม้
ที่เหลือเขาจี จอด เอ้า
นี่
โอ้ย มันบางโพดน้องเอ้ย ปิดคลิป
สวัสดีพี่น้องเขาจบคลิปนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะกับลุงนี่เออ
สับหัวคาน้ำเด้อครับ สบายด
ครับบ๊ายบาย
ี อินอินเสิร์ตอีก <laughs>